เชื่อไหม ความทุกข์กลัวรอยยิ้ม เพียงเรายิ้มน้อยๆความทุกข์ก็หนีไปแล้ว ลองยิ้มดูสิ คนที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ คนที่ไม่เคยต่อสู้ จะมีชีวิตอยู่อย่างอ่อนแอ ความจนยอมหลีกทางให้คนขยัน ความโง่ยอมหลีกทางให้คนใฝ่รู้ ความกลัวยอมหลีกทางให้คนกล้า คำสอนออกมาจากใจ คำเตือนออกมาจากใจ คำชมออกมาจากใจ คำเยินยอออกมาจากปาก ถนนคดยังใช้สัญจรได้ ไม้คดยังใช้ทำฟืนได้ คนคดใช้ทำอะไรไม่ได้เลยบนเวทีชีวิต การต่อสู้เป็นสิ่งจำเป็น ต้องต่อสู้จึงจะชนะ แต่บางครั้งอาจต้องยอมแพ้ ยอมแพ้ผู้อื่น เพื่อเอาชนะตนเอง เพราะการชนะตนเอง ประเสริฐกว่าการชนะผู้อื่น ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สบายยังจะมีอะไรอีกที่ชีวิตต้องการ ความเด่นดังเป็นที่ปรารถนาของคน ความสงบก็เป็นที่ปรารถนาของคน แต่ทั้งสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ เราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเกียรติยศ ร่ำรวยชื่อเสียง ร่ำรวยบริวาร ร่ำรวยญาติมิตร ไหนเลยจะสู้ร่ำรวยความดี เข้าใจลูกน้องนับว่ายาก เข้าใจเจ้านายยิ่งยากกว่า เข้าใจตนเองยิ่งยากที่สุด ไม่มีใครสุขตลอดกาล ไม่มีใครทุกข์ตลอดกาล สุขบ้าง ทุกข์บ้าง หมุนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้ เป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อถูกนินทาว่าร้าย เราควรคิดว่า ดีเหมือนกัน จะได้ไม่หลงลืมตัว เมื่อข้าวของถูกทำลายสูญหายไป เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องคอยดูแลให้เป็นภาระอีก เมื่อชีวิตล่วงเข้าสู่ความแก่ เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะแสดงว่าเราอายุยืนขึ้น เมื่อถึงคราวต้องเจ็บป่วย เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะความไข้มาเตือนไม่ให้เราประมาทในชีวิต แม้ว่าเรื่องร้ายๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา พยายามมองให้เห็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งเสมอ ชีวิตจะไม่เป็นทุกข์ ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน ปัญหาความรัก ปัญหาญาติมิตร ล้วนมีสาเหตุมาจากความโง่ โง่เพราะคิดว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆ ใครมีปัญญาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นนั่นเป็นนี่จริงๆ แต่เป็นตามที่สมมุติกันเท่านั้น ปัญหาต่างๆย่อมไม่เกิด ชีวิต เหมือนของที่ยืมเขามาใช้ คือยืมมาจากธรรมชาติ ยืมมาแล้วต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่าทำลาย หรือทำให้ของเขาเสียหาย และต้องช่วยพัฒนาให้ของเขาดียิ่งขึ้น เสร็จแล้วต้องคืนเจ้าของ คือคืนสู่ธรรมชาติ หมายถึงตาย พื้นผิวโลกขรุขระไม่เสมอกัน บางแห่งต่ำเป็นทะเล บางแห่งสูงเป็นภูเขา คนในโลกยิ่งไม่เสมอกัน บ้างหยาบกร้านไร้คุณธรรม บ้างดีมีศีลธรรม เป็นไปไม่ได้ที่ผิวโลกจะราบเรียบไปทุกแห่ง เป็นไปไม่ได้ที่ทุกแห่งจะมีแต่คนพาล และเป็นไปไม่ได้ที่ทุกแห่งจะมีแต่คนดี หวังให้ทุกแห่งมีแต่คนดี ก็เหมือนหวังให้ผิวโลกราบเรียบเสมอกันทุกแห่ง คนที่จะให้โทษเรามาก คือคนที่อยู่ต่อหน้าเรา คนที่จะให้คุณเรามาก คือคนที่อยู่ต่อหน้าเรา เราจึงต้องปฏิบัติต่อคนที่อยู่ต่อหน้าเราให้ดีที่สุด ยิ่งให้ความสุขแก่เขา เรายิ่งได้ความสุข คิดก่อนพูด อย่าพูดทุกอย่างที่คิด คิดก่อนทำ อย่าทำทุกอย่างที่คิด เสียงเคลื่อนที่เร็ว แสงเคลื่อนที่เร็วกว่า ใจเคลื่อนที่เร็วที่สุด เราเป็นเจ้าของใจ ต้องรู้จักระวังใจ รู้เท่าทันการเคลื่อนที่ของใจ รู้จักบังคับใจ ให้เคลื่อนที่ไปอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตามที่เราปรารถนา เรียกว่าสมาธิ เราจะได้ประโยชน์ที่วิเศษสุด รถไฟเครื่องบินมักเสียเวลาบ่อยๆ ทำให้เราต้องรอคอย ด้วยความกระวนกระวาย การเสียเวลาแบบนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะไม่อยู่ในอำนาจการควบคุมของเรา แต่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ คือเราจะไม่เสียเวลาแม้สักนาทีเดียว ที่จะคิดเจ็บใจผูกโกรธอาฆาตพยาบาท ต่อคนที่ให้ร้ายเราเราเห็นความเปลี่ยนแปลง ของต้นน้ำลำธาร ของสภาพแวดล้อม ของชีวิตพืชชีวิตสัตว์ เรารู้ว่ามันต้องเปลี่ยนแปลง แต่พอมาถึงชีวิตเรา เราคิดว่าไม่เปลี่ยนแปลง คิดไม่อยากให้เปลี่ยนแปลง คิดไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง เราคิดฝืนธรรมชาติเช่นนี้ เราจึงกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เป็นทุกข์คนที่มีความทุกข์มากมีอยู่พวกเดียวเท่านั้น คือพวกที่คิดว่าในโลกนี้มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่เป็นทุกข์ มักมีคนเข้าใจผิดว่าการมีชีวิตเป็นความทุกข์ จึงแก้ทุกข์ด้วยการทำลายชีวิต แท้จริงแล้วการมีชีวิตไม่ได้เป็นความทุกข์ แต่ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นจริงจังกับชีวิตมากเกินไป ลดความยึดมั่นในตัวตนลงบ้างความทุกข์ก็จะลดลง เมื่อรู้ตัวว่าถูกคนอิจฉาริษยาจงรู้สึกภูมิใจเถิดว่า เราต้องมีอะไรดีกว่าเขา แต่เมื่อไรรู้สึกว่า เขาสงสารเราให้รู้ตัวบ้างว่าเราชักจะแย่แล้วนะ เมื่อถูกนินทาว่าร้ายควรคิดให้ได้ว่า เราก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่ง จึงมีคนสนใจ พูดวิพากษ์วิจารณ์กัน ลูกดีพ่อแม่รักภาคภูมิใจเป็นสุข ลูกชั่วพ่อแม่ห่วงใยอับอายเป็นทุกข์ ลูกดีแม้ไม่ได้ให้อะไรพ่อแม่ พ่อแม่ก็ได้รับความสุขแล้ว ลูกชั่ว แม้ไม่ได้ทำอะไรพ่อแม่ พ่อแม่ก็ได้รับความทุกข์แล้ว พระเจ้าทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกได้ พระเจ้าทำให้น้ำขึ้นน้ำลงได้ พระเจ้าทำให้ใครรวยไม่ได้ พระเจ้าทำให้ใครจนไม่ได้ พระเจ้าทำให้ใครดีไม่ได้ พระเจ้าทำให้ใครชั่วไม่ได้มนุษย์ต้องทำเอาเอง เด็กเล็กๆล้มแล้วยังลุกเดินใหม่ได้ ตุ๊กตาล้มลุก ล้มแล้วยังลุกเองได้เราแข็งแรงกว่าเด็กเรามีทั้งเลือดเนื้อและวิญญาณ ล้มแล้วทำไมจะลุกเองไม่ได้ เมื่อเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตถึงคราวที่เรียกว่าล้ม จงอย่าอ่อนแอ อย่ายอมแพ้ รีบลุกขึ้นก้าวเดินต่อไป ชัยชนะและความสำเร็จรออยู่ เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนสวยคนหล่อ เป็นคนมีเกียรติ เป็นคนเด่นดัง เป็นคนมีหน้าที่การงานสูงส่ง หรือจะเป็นอะไรก็ตาม ย่อมไม่ดีไปกว่า เป็นคนที่มีชีวิตสงบเย็น และเป็นประโยชน์ต่อสังคม คนที่เราพบปะแต่ละวันแต่ละคน เปรียบเหมือนกระจกเงาบานหนึ่ง เมื่อเรายิ้มให้กระจกเงาบานไหน กระจกเงาบานนั้นจะยิ้มให้เรา หากเราหน้าบึ้งให้กระจกเงาบานไหน กระจกเงาบานนั้นก็จะบึ้งให้เรา คนอื่นอาจทำให้เราสุขและทุกข์ได้บางครั้ง แต่คนที่ทำให้เราสุขและทุกข์ได้บ่อยครั้งคือตัวเราเองในโลกนี้ คนที่ไม่ผิดหวังอะไรเลย มีอยู่สองพวกเท่านั้น พวกแรกคือคนตาย พวกที่สองคือพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านสิ้นกิเลสแล้ว ท่านไม่อยาก ไม่หวังอะไร จึงไม่ผิดหวัง ในเมื่อเรายังไม่ตาย เราไม่ใช่พระอรหันต์ เราจึงต้องผิดหวังบ้างเป็นธรรมดาในโลกนี้ ผู้ที่ไม่มีปัญหาชีวิตมีอยู่สองพวก พวกที่หนึ่งคือพระอรหันต์ พวกที่สองคือคนตาย เมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์และเรายังไม่ตาย เราจึงมีปัญหาชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาบนเวทีมวยอาชีพ ต้องใช้เวลาแข่งขันต่อสู้กันหลายยก บนเวทีชีวิต ต้องใช้เวลาแข่งขันต่อสู้กัน ถึง สี่สิบ หกสิบ ปีหรือ แปดสิบ ปี เพลี่ยงพล้ำไปบ้างในตอนนี้จะเป็นไร หนทางข้างหน้ายังยาวไกล ยังมีเวลาพอที่จะต่อสู้ เพื่อกลับคืนสู่ชัยชนะได้ถ้ามีคนคนหนึ่ง ตาบอดไปข้างหนึ่ง เขาเสียใจมาก จึงทำให้ตาอีกข้างหนึ่งบอดด้วย อย่างนี้ คนต้องประณามเขาว่าโง่เง่าที่สุด คนบางคนเพียงสูญเสียอะไรไปบางอย่าง แต่ยอมทำลายทุกอย่าง แม้ชีวิตตนเอง อย่างนี้ควรจะประณามเขาว่าอย่างไร ความสวย บางทีก็ให้โทษ ความรวยบางทีก็ให้โทษ ความดี ไม่เคยให้โทษใครเลย สิ่งที่น่าสุขสำหรับคนหนึ่งอาจน่าเบื่อสำหรับอีกคนหนึ่ง สุขของคนจึงแตกต่างกัน บางคนต้องลงทุนมากจึงจะสุข บางคนเพียงทำใจให้สงบเขาก็ได้พบกับความสุขแล้ว คนที่โชคร้ายที่สุด คือคนที่ชอบคิดว่าตนเองโชคร้าย การปล่อยให้ความเศร้าโศกหดหู่ท้อแท้ เข้าครอบงำอยู่ตลอดเวลา เมื่อประสบกับสิ่งที่เรียกว่าเคราะห์กรรมนั้น ไม่ใช่ของวิสัยของนักสู้ แต่เป็นวิสัยของคนพ่ายแพ้ วิสัยของนักสู้ต้องถือคติว่า ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นไป ชีวิตไม่ดิ้นต้องสิ้นใจ ทำงานเพราะรักงานสบายใจกว่าทำงานเพราะรักเงิน การที่เรามีชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ ย่อมผ่านอันตรายผ่านอุปสรรคมามากมายนับไม่ถ้วน ไฉนจะมาท้อขณะที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่อย่างนี้ สว่างคู่มืด ร้อนคู่เย็น เกิดคู่ดับ สำเร็จคู่ล้มเหลว สมหวังคู่ผิดหวัง นี่คือธรรมดาของโลก อย่าหลงยึดมั่นในของคู่ให้มากนักเลย ไม่มีใครมีเวลามากพอที่จะมานั่งคิดนอนคิดดูถูกเรานอกจากเราคิดของเราเอง ทะเลาะกันทำไม โกรธเคืองกันทำไม อีกไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน ไม่กี่ปี ก็ต้องตายจากกันแล้ว วิธีช่วยตัวเองให้ฉลาดขึ้นทุกวันนั้นไม่ยาก เพียงแต่อ่านหนังสือมากๆและอ่านทุกวันเท่านั้น เมื่อพบเห็นอะไรให้รู้จักมองให้เกิดประโยชน์ แม้จะเห็นสุนัขถูกรถทับตายอยู่กลางถนน เห็นแมวนอนหลับอย่างมีความสุข ก็มองให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาให้ได้ อย่างนี้คือมองด้วยปัญญา การแสวงหาแต่ลาภยศชื่อเสียงจอมปลอม จะพบแต่ความร้อนใจ การแสวงหาความสงบ จะพบแต่ความเยือกเย็น น่าแปลกที่ว่าลาภ ยศ ชื่อเสียงที่ยั่งยืน มักจะตามมากับความสงบนั้นด้วย ฆ่าคนเป็นเรื่องง่าย ทำร้ายคนยิ่งเป็นเรื่องง่าย ด่าว่าคนยิ่งง่ายกว่า ให้อภัยคนเป็นเรื่องยาก ใครทำเรื่องยากได้ชื่อว่ายอดคน ไม่มีอะไรดีที่สุด ในการจัดการกับความแค้นเท่ากับการให้อภัย เรื่องร้ายๆที่ผ่านพบ ถือเป็นประสบการณ์อันทรงคุณค่าอย่างยิ่ง หลายคนไม่มีโอกาสได้ลิ้มรส ใครได้พบถือว่าได้เปรียบคนอื่น ความเชื่อมั่นตนเอง เป็นเครื่องรางที่ควรพกติดตัว ชีวิต ต้องมีสมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง บางครั้งหัวเราะ บางครั้งร้องไห้ แม้จะขมขื่นรันทด ร้องไห้บ้างในบางครั้ง ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องแปลกประหลาด ในเมื่อเราเกิดมา เราก็ร้องไห้ตั้งแต่นาทีแรกที่เกิดมาแล้ว การร้องไห้เมื่อแรกเกิด เป็นสัญลักษณ์แสดงไว้แล้วว่า ชีวิตจะต้องร้องไห้บ้างเป็นบางครั้ง จริงจังกับหน้าที่การงาน แต่อย่าจริงจังกับชีวิต เรามีเวลาอยู่ด้วยกันในโลกนี้ไม่นาน อย่าเสียเวลา ขัดแย้งทะเลาะกันเลย รวยก็ตาย จนก็ตาย มีเกียรติก็ตาย ไม่มีเกียรติก็ตาย เขายกย่องก็ตาย เขานินทาก็ตาย มีชื่อเสียงก็ตาย ไร้ชื่อเสียงก็ตาย อย่ากังวลกับเรื่องเหล่านี้แต่รีบทำดีก่อนตาย คนที่ทำความชั่ว ไม่ได้หมายความว่าเขาชอบความชั่ว ที่จริงเขาก็ชอบความดี แต่เขาทนความบีบคั้นของความชั่วไม่ไหวจึงได้กระทำความชั่วลงไป การสนทนา เราควรเป็นผู้ตั้งคำถามให้เขาอธิบาย ให้เขาพูดดีกว่าพูดเสียเอง จะทำให้เรามีเสน่ห์และมีความรู้มากขึ้น ชีวิตที่ไม่เคยมีปัญหา เป็นชีวิตที่อ่อนแอ ชีวิตที่มีปัญหา เป็นชีวิตที่แข็งแกร่ง ปัญหาของชีวิตมีประโยชน์ ทำให้เราได้ฝึกแก้ปัญหา และมีชีวิตที่แข็งแกร่ง มีคนคนหนึ่ง เขารักเรามาก เขาตามใจเราทุกอย่าง เขาชอบแก้ตัวให้เราด้วย คนคนนั้นคือตัวเราเอง ระวังไว้ให้ดี ไม่มีใครเลยที่น่าเกลียดน่าชัง ไม่มีใครเลยที่ควรอิจฉาริษยา เพราะทุกคนล้วนมีปัญหา มากบ้าง น้อยบ้าง เหมือนกันทั้งนั้น ไม่รวยแต่ไร้โรคา ไร้ทุกโศก แม้ไร้ทรัพย์ รวยพ้นคณานับ แพ้ไร้ทรัพย์แต่ไร้ทุกข์ เวลาที่เราเดือดร้อนที่สุด เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะพิสูจน์น้ำใจญาติมิตร คนที่มีทรัพย์มาก อาจเป็นคนที่มีความทุกข์มาก เพราะไม่รู้ว่าจะเก็บอย่างไรใช้อย่างไร ทั้งกลัวว่าจะสิ้นเปลืองสูญหาย และกลัวว่าจะต้องตายจากมัน ความเห็นที่ไม่ตรงกัน ขอให้เป็นเพียงความแตกต่าง อย่าให้เป็นความแตกแยก กลัวตายก็ต้องตาย ไม่กลัวตายก็ต้องตาย แล้วจะกลัวตายไปทำไม ข้อสอบง่ายๆใครๆก็สอบได้ คู่ต่อสู้อ่อนแอใครๆก็เอาชนะได้ ผู้ทำข้อสอบยากได้เอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้ คือยอดฝีมือ ผู้ชนะปัญหาอุปสรรคหนักๆได้คือยอดคน สถานการณ์สามารถสร้างวีรบุรุษ สถานการณ์